สวัสดีค่ะ กลางป่าเขียวขจี สวยจริงๆ แล้วประกอบด้วยมีเสียงนก เสียงกา จิบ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  ชื่นมื่นดีจังเลยนะคะ และโดยเฉพาะที่มี ดอกไม้สวยๆ รายรอบ ในบริเวณนี้ ในช่วงเดือนพฤษภาคม หาชมดอกไม้ไม่ยากเลยนะคะ ในเนเธอร์แลนด์ มีอยู่หลากหลายหลายเมืองด้วยกัน และเขาสวยจริงๆ มีหลากหลายสี สีออก จะว่าชมพูก็ไม่ใช่ ถ้ามันจะอ่อนมากกว่านี้ มีสีม่วงที่เห็นนะคะ ก็จะมีเยอะเลย แล้วก็สีส้มมีที่เห็นน้อยที่สุดก็จะมีสีเหลือง สีแสดก็มี ซึ่งว่าเป็นดอกเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง แล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นพุ่ม เป็นพวงจริงๆเลยนะคะ สวยจริงๆ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กลีบดอกเขาจะบางมาก เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าฝนตกเนี่ย เขาก็คงจะยุ่ย รีบ นะคะ แล้วก็เสียง่ายด้วย ไม่เหมือนกับดอกอื่นๆ อย่างดอกทิวลิปเนี่ยใช่ไหมคะ มันก็เป็นตูมๆ แล้วถ้าเผื่อฝนตกเนี่ย น้ำมันก็จะไหลออกไป เพราะฉะนั้นมันก็จึงอยู่ได้นาน ในส่วนนี้เท่าที่สังเกตดูก็จะ ที่บานแล้วจะจะน้อยที่เห็นคนจริงนะแต่เรามองไม่เห็นไงคะว่าเขาตูมอยู่ แล้วถ้าเผื่อว่าอากาศ ร้อนเนี่ย ในอย่างเช่นวันนี้ก็จะ บานเร็ว ยังมีที่ตูมๆอีกเยอะเลยนะคะสำหรับดอกอื่นๆ แต่ว่าสีนี้นี่ก็ออกก่อนเพื่อนเขาเลย ส่วนนี้จะอยู่ที่เมือง s-Graveland อยู่ติดกับฮินเฟอร์ซึม หาง่ายค่ะ แต่ทางเข้าจะยากนิดนึงเป็นผ่านประตูเล็กๆนะคะ คอยสังเกตดู สีนี้ก็สวยนะคะ สีนุ่มนวลอ่อนหวาน ขาวไม่ใช่แน่ๆ ม่วงก็ไม่ใช่เลย ก็จะผสมผสานกัน ม่วงอ่อนๆนะคะ ยังบานไม่หมดทุกดอกเลยค่ะ สวยจริงๆ เป็น กลมๆ เยอะเลย ก็ขอเชิญมาเที่ยวกันที่สวนนี้นะคะ
ถ้าชอบ
ที่เมือง s-Graveland ใกล้ๆกับฮินเฟอร์ซึม สวัสดีค่ะ